ชาวพฤษภนะคะ เรามาเปิดไพ่สำหรับเดือนธันวาคม หรือจะว่าไปก็เป็นไพ่ของการปิดท้ายของปี 2567 กันนะคะ จะเปิดไพ่ 3 ใบนะคะ 3 ใบแรกจะเป็นเรื่องที่คุณได้เรียนรู้มา ส่วน 3 ใบหลัง จะเป็นเรื่องที่คุณน่าจะได้เจอ หรืออาจจะเป็น เรื่องที่คุณเรียนรู้มาและกำลังจะมีการเรียนรู้ต่อเนื่องไปนะคะ ในช่วงของปีที่ผ่านมา โอ้โห อ่ะ โอเค ปีที่ผ่านมาเอาเรื่อง doubt ก่อน เรื่องของความไม่มั่นใจ ความกังวล แต่มันไม่ได้เป็นความกังวลในเรื่องของเหตุการณ์ทั่วไป แต่มันแค่เป็นการสงสัยอะค่ะ doubt มันคือความ สงสัย อาจจะสงสัยในเป้าหมายของชีวิต สงสัยในเรื่องของจุดประสงค์ หรือการดำเนินชีวิต หรือว่ามันอาจจะเจอเหตุการณ์ที่คุณต้องตัดสินใจอะค่ะพฤษภจริงๆแล้วรู้สึกว่าคุณได้ตัดสินใจไปแล้วนะคะ แต่ตอนแรกที่เกิดความวิตกกังวลเนี่ย doubt เนี่ยตัวเนี้ย มันทำให้คุณ ทุกข์อยู่กับมันมากเลยนะ เพราะคุณไม่รู้ว่าจะหาคำตอบกับทางเลือกของชีวิตยังไง แต่พอตอนที่คุณได้ตัดสินใจไปแล้ว คุณรู้แล้ว คุณปล่อยวางแล้วเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างมันดำเนินไป ได้อย่างราบรื่น เพราะฉะนั้นคุณน่าจะพอรู้นะว่าสิ่งที่ทำให้ คุณทุกข์ใจนะคะ มันน่าจะมาจากอารมณ์ความรู้สึกของคุณเอง มากกว่าเหตุการณ์ภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเรียนรู้ที่จะ ลดความกังวลนะคะ ลดความสงสัย แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ไพ่ใบที่2คือ imagination นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นภาพที่คุณเห็น ตัวเองชัดเจนขึ้นจากสถานการณ์ที่ผ่านมา คุณตัดสินใจว่า ถ้าเราไม่สามารถ จัดการกับปัญหาอะไรได้เนี่ย บางทีเราต้องวางมันลงก่อน หรือบางทีเราจะต้องเลือกเส้นทางที่อาจจะเป็นเส้นทางที่เป็น plan B plan C หรืออะไรก็ตาม แต่ว่า คุณจะต้องเห็นภาพทุกอย่างในหัวของคุณก่อนว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ นอกจากนี้ imagination เนี่ยเขาใช้คำว่า I embrace and nourish the creative aspect of my mind พฤษภหลายคนอาจจะได้ทำงานในลักษณะที่มีความคิดสร้างสรรค์ หรืองานที่ create มากๆ หรือว่าตัวงานของคุณมันโดดเด่นมากๆในปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ความจินตนาการนะคะ แล้วก็การใช้ญาณทัศนะ ซึ่งเคยพูดไปในคลิปนานมากแล้วว่าพฤษภจริงๆแล้วเป็นคนที่ลอจิกมาก คือคุณจะเชื่อเรื่องของเหตุและผล มากกว่าเรื่องที่เป็นความรู้สึกนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนธาตุดินนะ คุณจะเป็นคนที่ชอบเหตุและผลสิ่งที่หนักแน่นสิ่งที่จับต้องได้นะคะ อะไรที่ practical อะไรที่มันใช่และทำได้ แต่ตอนนี้คุณกำลังดึงเอาสิ่งที่อาจจะเป็น คุณสมบัติที่คุณไม่เคยได้ใช้ก็คือเรื่องของการจินตนาการ การสร้างสรรค์หรืองานที่เป็นงานที่ต้องใช้ feeling เยอะๆ แล้วปีที่ผ่านมาคุณก็ได้ใช้มันเยอะจริงๆนะคะ แล้วมันน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คุณ ปีนี้เป็นปีที่หลายๆพฤษภหลายๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ งานเยอะนะคะ งานเยอะเรื่องเยอะ แต่ว่าดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าคุณก็เรียนรู้กับสิ่งนั้นด้วยนะคะ ไพ่ที่เปิดมาอีกใบเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ของชาวพฤษภคือ honesty นะคะ honesty ก็คือ ความซื่อสัตย์เนาะ แต่ว่าธรรมดาเนี่ยในไพ่นี่มันจะพูดถึงเรื่องของบุคคลอื่น ความคิดที่มีกับบุคคลอื่น แต่มองว่าสำหรับพฤษภน่าจะเป็นความรู้สึกที่คุณ มีความซื่อสัตย์หรือจริงใจกับตัวเอง คือมันสอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันทำให้คุณเข้าใจ ปีนี้เป็นปีที่คุณเข้าใจตัวเองเยอะขึ้น แล้วก็ ด้วยความที่ปีถัดๆไปนะคะ บอกได้เลยว่าปีหน้าก็อาจจะเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะมีchallenge หรือมีเรื่องที่คุณจะต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการงาน หรือเรื่องของการความสร้างสรรค์ อะไรที่มันจะต้องเข้ามาอีกเยอะเนี่ย สิ่งแรกที่คุณรู้ก่อนเลย คุณจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แล้วคุณก็ได้เรียนรู้มาแล้วในปีนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปีหน้า คุณก็จะยังเชื่อมั่นแล้วก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองมากพอนะคะ มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นนะ มองแบบนั้นนะ ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่า พฤษภดูข้างนอกนิ่งๆนะ แต่ข้างในคุณก็วิ่งเหมือนแบบวิ่งพล่านเหมือนกันนะ ข้างนอกเหมือนวัวเคี้ยว <laughs> คุณเป็นราศีพฤษภใช่ไหมมันก็จะเป็นวัวตัวใหญ่ๆ อาจจะ ยืนนิ่งๆกินหญ้า แต่ข้างในคุณเป็นวัวกระทิงอะ ข้างในคุณก็วิ่งมี energy เยอะแยะที่ต้องการจะถ่ายทอดออกมา แล้วก็รู้สึกว่าคุณได้ถ่ายทอดออกมาในลักษณะของจินตนาการนะคะ คือแทนที่จะไปถ่ายทอดในเรื่องของความวิตกกังวลความสงสัย ถ่ายทอดลงไปในเรื่องของจินตนาการในการสร้างสรรค์ในการทำงานที่เป็นครีเอทีฟทั้งหลายนะคะ ส่วน เป็นไพ่ที่หลากหลายมากสำหรับปีหน้าเนี่ย ตัวนี้ยังอยู่นะ เห็นไหมเราพูดทั้งที่ยังไม่เปิดไพ่ก็เห็นละว่าคุณก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่ แต่คุณรู้จักการจัดการมันแล้วไง จากความสงสัยความกังวลสิ่งเหล่านี้คุณรู้จักการจัดการอารมณ์ของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็รู้แล้วว่าทางที่ดีที่สุดคือเราจะต้องไปเปลี่ยนโฟกัสใหม่ไปในเรื่องที่หยิบจับได้จับต้องได้ หรือเป็นเรื่องที่เราสร้างมันขึ้นมาได้ เราจะเลิกไปสนใจกับสิ่งที่เราหยิบจับไม่ได้จับต้องไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้นะคะ มันมีสิ่งที่เราควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้ อันนี้คุณเก่งละ สิ่งที่จะตามมาในปีหน้านะคะ มองว่าคุณน่าจะปล่อยวางได้มากขึ้น surrender เป็นเรื่องของการปล่อยวาง แต่ปล่อยวางนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณทิ้งทุกอย่างแล้วไม่ทำอะไรเลย แต่หมายถึงว่าคุณรู้ที่จะเลือกวางไอ้สิ่งพวกนี้ลง ไม่ว่าจะเป็น doubt หรือ worry นะคะ แต่ว่าไปโฟกัสในเรื่องของเนี่ย happiness ความสุขอะไรคือความสุขอะไรที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรที่ทำให้คุณรู้สึก เต็มอิ่มกับชีวิตนะคะแล้วก็มองว่าไม่ว่าจะมี challenge อะไรเข้ามามันเป็น challenge เพื่อการเติบโต challenge คือการเหมือนสิ่งท้าทายที่เข้ามาในชีวิตนะคะมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะแล้วมันทำให้คุณ รู้ว่าเนี่ยคนที่อยู่เคียงข้างคุณเนี่ยมีความ มีคุณเชื่อมั่นในตัวเขาได้นะคะแล้วก็มีเรื่องของความสุขเข้ามาคำว่า happiness I am aware that being happy means that I am on the right path เขาบอกว่า คืออย่างนี้ค่ะเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของความสุขกับความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้เชิงว่ามันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะแต่มันอาจจะเป็นแค่ ตัวมาตรวัดในการที่จะบอกว่าเราอ่ะกำลังใช้ชีวิต ถูกทางหรือเปล่าลงล็อกหรือเปล่าหรือเป็นชีวิตที่สมควรทำหรือเปล่าคุณสังเกตดูดีๆ ถ้าเราคิดแบบ อธิบายความรู้สึกความทุกข์ทั้งหลายแบบเรื่องของปัญหาเรื่องของสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณจะสังเกตมันคือช่องว่างระหว่างการที่คุณ อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณยังไม่ได้มันหรือว่าคุณไม่อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณไม่ได้แล้วคุณเจอสิ่งนั้นคุณนึกออกไหมคะมันจะมีความทุกข์ที่เกิดจากการไม่ได้ของที่รัก หรือพลัดพรากจากของที่รักอะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ happiness and honesty เนี่ยมันคือการที่ต้องยอมรับความจริงด้วยว่าความสุขความทุกข์เนี่ย มันเกิดจากช่องว่างเหล่านี้นี่แหละ แล้วเวลาที่ช่องว่างเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันจะเป็นตัววัดว่า มันต้องมีอะไรในชีวิตที่เราจะต้องเปลี่ยนอีกไหมปรับปรุงอีกไหมดูแลอีกไหม ไม่แน่ใจว่าคุณจะเข้าใจสิ่งที่พยายามจะสื่อหรือเปล่านะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นไอ้ช่องว่างระหว่างสิ่งที่คุณอยากได้กับ ตัวคุณณขณะนี้ให้เห็นมันเฉยๆเห็นมันแล้วเข้าใจ เห็นแล้วไม่ต้องดิ้นรนนะคะเห็นแล้วก็โอเค มันมีอยู่ เนาะไอ้ความรู้สึกนี้ แล้ว surrender surrender ก็คือวางมันลงนะคะเพราะมันอาจจะเป็นแค่สิ่งที่คุณ อยากได้และยังมาไม่ถึงมันก็คือแค่สิ่งที่อยู่ในอนาคตหรือว่าจินตนาการนึกออกไหมคะ เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ง่ายๆเลย แต่อธิบายอาจจะสับสนนิดนึงเอาง่ายๆว่ามันมี2ทางความคิดที่คิดไปในอดีตคือความจำ ความคิดที่คิดไปข้างหน้าคือจินตนาการ ความคิดที่ดีและมีความสุขที่สุดคือหรืออาจจะเป็นสภาวะที่ ลงตัวที่สุดคือสภาวะที่คุณอยู่กับ ปัจจุบันนะคะอยู่กับตอนนี้ เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ทำตอนนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ ปล่อยวางความรู้สึกกังวลลังเลสงสัยอ่ะคำนี้มีคำใช้เยอะคือบางทีลังเลสงสัยซะจนไม่ทำอะไร นะคะแล้วก็วิตกกังวลกลัวผลมันออกมาไม่ดีนะคะหลายคนที่รู้จัก Taurus หลายคนเป็น perfectionist นะคะ จะด้วยอะไรก็ไม่รู้บังเอิญเจอคนที่เป็น Taurus แล้วก็อีกหลายๆราศีที่เจอเนี่ยมันจะมีคนประเภทที่ ไม่ยอมลงมือทำอะไรเพียงเพราะว่ากลัวว่าสิ่งนั้นทำออกมาแล้วไม่ดี มันจะได้รับ feedback ที่ไม่ดีจากคนรอบข้างนะคะมันเป็นปัญหาทางใจของเราเนาะแต่ตอนนี้สำหรับราศีพฤษภนะคะมีความรู้สึกว่าปีนี้และปีหน้า มันเป็นปีของการที่คุณจะต้องออกมาจาก comfort zone คุณออกมาแล้วแหละตอนนี้ และหลายคนก็กำลังปรับตัวอยู่และปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นปีที่คุณจะต้องปรับตัว เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะแต่สิ่งที่คุณจะต้องยึดโยงไว้ได้นะในใจก็คืออะไรที่ทำให้เรามีความสุขนะคะอะไรที่ทำให้เราสามารถ go on และไปต่อได้ อะไรที่ ช่วยให้เราเดินไปโดยที่ถูกทางก็คือถ้าคุณรู้สึก happy และมีความสุขแน่นอนสิ่งนั้นถูกทางแล้วนะคะประมาณนี้ สิ่งที่จะฝากพฤษภไว้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากที่เห็นไพ่เนี่ยอย่ากลัวนะคะที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ หรือจะกลัวที่คุณจะต้อง ในสายตาของคนอื่นมันเหมือนการที่คุณจะต้องย้อนกลับไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่แล้วบางคนก็จะบอกโอ้โหเสียเวลาจังเลยถ้าสิ่งนั้น มันไม่ใช่สิ่งหมายถึงสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่หัวใจของคุณเรียกร้อง คุณเข้าใจใช่ไหม บางทีเพราะว่าเรากลัวเรื่องของความเสียเวลาแต่เราลืมไปว่าถ้าเรายังทำสิ่งที่ไม่ใช่บนเส้นทางนั้นน่ะ มันยิ่งเสียเวลามากกว่าเดิมอันนี้เป็น message สำหรับบางคนนะคะที่กำลังต้องการ confirmation ตัวนี้อยู่อาจจะไม่ใช่ทุกคนจำไว้ค่ะถ้า happiness เนี่ยก็คือถ้าคุณ happy เส้นทางนั้นนะใช่แล้วนะคะประมาณนี้สำหรับชาวราศีพฤษภขอให้คุณพบความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ